นะครับ วิธีติดหินกาบนี่ก็คือเอาขึ้นมาวัดแล้วก็จะเอาขึ้นมาทาบเบิ่งครับ แล้วก็เอาลงมาวัดอีกโอ้แม่นเนาะ โป้ปูนนะครับนะวัดได้ขนาดเรียบร้อยแล้วเหมาะสม ห้างหลายก็บ่ดี
เขาจะตามหาสร้าง
สร้างได้บ่เออเนาะ นี่นะครับนะ ก็จะเป็นลายสองเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ถ้าใส่ถ้าใส่ปูนลายจะเป็นที่เลยสิแปดออก
อืม
สิแปดออก
นี่ครับ
เขาใส่เขา
เสร็จ ปูนนี่เป็นปูนปูนกาวเนาะ
ปูนกาว
ปูนตุ๊กแกบ่ได้บ่ ปูนกับแก้นี่ได้มันบ่ นะครับ ติดปูนติดหยังก็ต้องเสร็จออก เอาคือได้ปาดหินน่ะนะ มันบ่เรียบบ่
แม่น
โอ้มันเป็นเศษเนาะมันบ่เรียบเนาะมันค้ำกันมันบ่งาม โอ้ช่างเคนี่เป็นช่างที่แบบ ฝีมือปานีตอีหลี เจียนะครับเจียเขาเรียกมาเจียครับเนี่ยนะ เจียละไนนะครับ แล้วก็สิทาบเบิ่งอีกครับ แบบนี้แหละครับเบิดมือนะครับ
เรื่องอย่างดอกเบิ้ง
เบิดมือแบบนี้นะครับ แล้วก็สิมา ใส่ปูนนะครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะ คือบ่ใส่มันเต็มรถหรือ มันยังสิอันนั้นบ่
เวลาเขาตอกมันกระจายเอง
โอ้มันกระจายไปเอง อืมอันนี้ก็ จักเสียงานอยู่ไสอันนี้ก็ได้ ตอนนี้เป็นช่างประปาบ่ โอ้เป็นลูกมือเพิ่นบ่
ถึงมือเพิ่น
ค้อนนี่ต้องใช้เฉพาะค้อนยางเลยบ่
แม่น
โอ้ค้อน
พอเลี้ยงมันก็แตกแล้ว
คนเล็กมันแตกเนาะ มันนุ่มเนาะ ลุงโทนเรามีอยู่ได้ลุงโทนนะ มีค้อนยางไว้ลุงโทนนะ อืม เนียบครับ ตัวเศษขึ้นมาวัดนะครับ แต่สังเกตเบิ่งตรงมุมตรงมุมนี่เนาะ ตัดฉากมันบ่สังเกต
แม่นใส่ศูนย์จุดห้า
ถ้าถ้าใส่ตรงนี้ได้บ่
ใส่ตรงก็ได้คือกัน
แต่มันโมเมนต์แนวบ่ สังเกตนี่ต้องตัดฉากนะครับนะ นี่ครับ บริเวณระหว่างแผ่นต่อแผ่นนะครับ
บางคนเขาก็ตัดตรง
ตัดตรงออกมาชนเลยเนาะ
ชนเลย
เออ ขึ้นมาวัด แล้วก็สิลงไปตัดนะครับ อืม อันนี้คือว่าวัดแบบตัดสี่สิบห้านะครับ ก็เป็นแบบเทคนิคง่ายๆของแต่ละบุคคลบ่คือกัน อย่าเฮียนแบบ
ไม่รับครับ
แล้วก็มีคนมาขโมยปลั๊กไฟไปนะครับนะ โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวเลยนะครับ บ่แม่น
โอ้ย
บ่แม่นจงใจนะครับเจตนาเลยล่ะ
โอ้มันไม่เอาตอนนั้นก่อนท่าน
นี่ครับสมัยใหม่แล้วนะครับเพิ่นตัดไม้ก็ได้ ใส่ลูกหมูตัด พอใส่เลื่อยมันก็สิ เฮ็ดให้มัน ห้อยตัดมันบ่ละเอียดบ่งามเพิ่นเว้าต้องใส่ลูกหมูสร้างปูน นี่ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังต้องมีน้ำแล้วก็ คู่ผสมปูนแค่นั้นนะครับเสร็จนี้ ช่างทอก็สิได้เอาปลั๊กมาแล้วได้ถึงเวลาสมควรแล้ว หักแล้วครับไปแล้ว นั่นไปแล้วครับ จักไปไส ไปไปบ่สั่งบ่ลาเลยแต่มานี่ก็มาแบบเงียบๆแล้วยังไปยังไปแบบเงียบๆอีก
มันลอยออกปัก
อืม เบิ่งวิธีการตัดนะครับของช่างเคน เนี่ย ง่ายขนาดนี้ เรียบร้อยแล้วครับ วิธีตัดสี่สิบห้าของช่างเคนแล้วก็มาทาบเบิ่งครับ แล้วก็เงี่ยงเบิ่ง แล้วก็เอาลงมาหาได้บ่ครับผมเอาถือบ่ครับ นี่วิธี ติดตั้งง่ายๆเลยครับหินกาบนี่ พอได้ ได้แล้วมันบ่นี่ ได้แล้วท่าปูนแล้วบัดนี้ครับคอนทื่น ก็มาลุ้นว่าสิแตกหรือบ่แตกนั่นแหละครับ นี่ น่า โอ้สุดยอดเลยสังเกต น่า ผ่านเพิ่งผ่านบุญพระเวทมานะครับยังค้างอยู่ครับ ตอกก็สิเป็นดนตกดนตรีไปแน่นะครับยังอยู่ในสมองอยู่ช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำนะครับ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยแล้วก็มาเซ็ต ต้องเซ็ตออกเลยเลยเนาะมันบอก
แม่นมันแห้ง
มันยังบ่ด่างเนาะ
มันบ่ด้าน มันยามทาแลกเกอร์
เพราะมันเป็นเป็นอันนี้มันเป็นหินดิบเลยเนาะ ยังสิทาแลกเกอร์อีกบ่
ทาแล้วเงา
ป้า ทามันเงามันงามบ่ แล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นบ่ออกครับว่าเอาสีใด ยังงงกับสีอยู่ครับ
อัน
เนี่ย ปั๊บนะครับ ซึ่งก็ พวกที่ยาวๆนี่ก็ ตัดสี่สิบห้าไว้แล้วเนาะ ช่างใหญ่เพิ่นจัดไว้ให้แล้วมื้อเช้านี่
อืมเขาจะให้แล้ว
อืม ได้คุ้มได้มื้อเช้านี่ บ่มั่นใจนะเพิ่นว่า ตัดหลายอยู่บ่ ค้อนขึ้นอีกครับเคาะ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 เบิดมือ
เออโอ้ย
น่าเห็นบ่ครับ คิดถึง ทางเฮือนอยู่มื้อใดก็ จิตใจว่าเวค้อนเคาะมือเจ้าของเล่น นี่คือวิธีการติดหินกาบนะครับก็สิห้าไปแล้วก็ สิ ปนไปแล้วครับ ใครถนัดใดๆก็เฮ็ดในนั้นแต่ช่างเคนเพิ่นถนัดแบบนี้นะครับ อืม ล้างมือละ
มันมีหลายวิธีดิ
อืม วิธีของใครของมันนะครับ
มันมีร้อยแปดวิธีบ่
นี่ ลูกมือเพิ่นก็ เสียบตะปักเสียบไปเสียบมาก็มีคนมาลักไปปักอะไร แล้วก็ลักปักของลูกพี่อีก ส่วนมากก็จะเป็นปลั๊กปลั๊กใครปลั๊กมันนะครับนะมันจะสะดวก เดี๋ยว ปาดนะครับนะ ปาดมันเป็นรอยแบบนี้นะครับ
ฮะ อีกสองเนี่ย
ในหูมันเด้
โอ้โห
โอ้ย
<laughs> ตาย โอ้
นี่ก็เป็นวิธีการติดหินกาบของช่างเคนนะครับนะ ก็วิธีไผวิธีมันนะครับบ่ให้ คิดลายนะครับนะ นี่ สวยงามนะครับ ในแบบฉบับของช่างเคนขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
ได้เป็นหนึ่งมุกเลย